สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลยที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจะ3ฮานอยแยกนอยแยกรอบจ้ามีแนวทางฮานอยพิเศษแนวทางฮานอยปกติและก็แนวทางฮานอย VIP จ้าแนวทางงวดประจำของที่25 เดือน 3 มีนา 2568 มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยมื้อวานจะ3ฮานอยวันที่24วันจันทร์ สำหรับวันจันทร์จะน้อยพิเศษน้อยรอบแรกจ้าเด่น1กับ3สำหรับผลจะ884 78หาพลาดไป8บน8หลังเนาะสำหรับน้อยรอบปกติจะเด่นไปที่0และ7ผลจาก988 19น้อยปกติพลาดไปสำหรับน้อยรอบ VIP จะเด่นไปที่1และ3ผลจาก971สำหรับ71แนวทางของเฮาเข่า17จะตัวเน้นเต็มๆตัวกลับแต่ว่ามาเน้นๆเลยเด่น1รุด1มาจ้าล่าง4 3มือนี่ขาม3 4มา4 3จะสำหรับ3 4 4 3นี่ตัวเดิม2วันติด3วันติดกันเลยทีเดียวเด่น3รูด3มาโอ้โหเกือบจับคู่เขาบนล่างเนาะ เด่นเฮา2ตัวจะ VIP มาครบ1มาบน4 3มาล่าง จับคู่ขาม3 4เนาะจับให้3หามา3 4สำหรับฮานอยของเฮาก็คือตามนี่เลยจ้ามื้อนี้เขาน้อยรอบสุดท้ายเนาะถือว่าโอเคอยู่เนาะจะบ่ได้พลาดไปเลยเนาะ มารอบสุดท้ายเนาะจ้ะโอ้โหลุ้นแบบ สุดขีดกันเลยทีเดียว สำหรับแยกน้อยของเฮาก็คือตามนี่เลยจ้ะแนวทางของเฮามารอบสุดท้ายสำหรับฮานอยมารวมจ้ะมื้อวานนี่โอ้โหกิดลั่นบ้านจ้ะสำหรับฮานอยมารวมมื้อวานวันที่24เด้อจ้าเด่นของเฮาปังเด่น4กับ7จ้ะสำหรับชุดเด่นกันเด่น8จะมาเต็มๆเลยเด่น3ตัวทั้งชุดเด่นชุดกันมาครบเบิดเลย จับคู่เข่าเต็มๆ3น้อยจ้ะ884 78 78กับตรงๆด้วยจ้ะ84 48ทั้งสุดเด่นสำหรับเลขเด่นคือทั้งสุดเด่นชุดกันมาเต็มๆเลยเนาะประกบคู่กันมาเลยเนาะจ้ะ นอนมาเลยสำหรับเลขเด่นสำหรับรอบปกติก็คือ88 88เบิ้ลเมื่อวาน8899 77มาเต็มๆเลย88ล่าง19นี่พลาดไปเนาะหาสำหรับน้อยรอบ VIP จาก971 43 7ของเฮาก็คือได้71เต็มๆเน้นๆจะส่วน43อันนี้ก็คือขามไปเนาะโอ้โหสำหรับมันร่วมว่านก็ถือว่าปัง ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามละกันเนาะ เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิป เล่าสู่แอดจอยฟังได้เนาะจ้ะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเนาะจ้ะ ฝากด้วยละกันเนาะ วันที่ 25 มื้อนี้ก็ลุ้นกันต่อจ้า สำหรับฮานอย สามฮานอย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คนละไลค์ คนละแชร์ คนละหนึ่งติดตามจ้ะ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆ เนาะ ถ้ายังบ่ทันได้ติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะ กดไว้ทุกอย่างเนาะ เพื่อสิได้บ่พลาดเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆ ให้เนาะจ้ะ แนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจ้ะ หุ้นนิเคอิ หุ้นฮั่งเส็ง หุ้นดาวโจนส์ ฮานอยเจอกันทุกวันจ้ะ ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้า ลุ้นกันต่อจ้า ฮานอยของเฮา นอยพิเศษจ้ะ เลขเด่น มื้อนี้คือเด่นไปที่ 1 และ 4 หาสายวิ่งสายรูดแต่ละนอยแต่ละรอบ ตามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ 19 18 13 14 นอยรอบปกติจะเด่นไปที่ 7 และ 5 54 53 นอยรอบสุดท้าย VIP เด่นไปที่ 1 และ 9 1 ชน สำหรับฮานอยมารวมมื้อนี้ก็ได้เด่น 1 ชนเด้อ จะได้เบิ้ล 11 1 VIP โอ้โห 94 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะ สำหรับสามฮานอยของเฮาจ้ะ แต่ละนอยแต่ละรอบแอดจอยเน้นตัวใดแน่เนาะ นอยรอบสุดท้าย VIP จ้ะ 92 93 15 16 53 54 53 78 79 49 48 19 แล้วก็ 18 จ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็คือตามนี้เลยเนาะสำหรับฮานอยของเฮาจะมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจะสำหรับฮานอยของเฮาเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบตามได้เนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้ะหรือว่าถ้าพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักแยกน้อยก็คือมีหมัดรวมให้รับชมจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะลงให้2สูตรจ้ะเอามือนี้คอยปังๆเด้งๆทั้ง2สูตรละค่ะเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆรวยๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า